ใจเย็นใจเย็น
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาเข้ามา
แจ็ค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  แจ็คแจ็ค แจ็คเลี้ยงตา เฮ้ยอยู่ตรงนี้ตอนรดน้ำมนต์ นะเดี๋ยวน้ำมนต์แตกเลยนะ เดี๋ยวไปบูชานะครับเหลือไม่กี่ลูกแล้ว สี่หน้าที่3,500เองลูกใหญ่ นะ ลูกเล็กหน้าเดียว12 กอน ไป อุ้ย นะ หลวงพ่อบอกว่า ไปตั้งที่เองไปปลูกเอง คนที่มาฝาก เข้าพิธี หมายเลข57ให้มารับ สักที โอ้นาน พิธีก็ใกล้แล้ว ไปมารับเดี๋ยวผมจะฝาก นะ เป็นย่ามสีขาว ไม่เกิน ฝากคณะศิษย์ที่ ไปเข้าพิธีเสร็จแล้วมาที่เต็นท์ครับมานั่งที่เต็นท์ผมมารับนะทุกคน จะได้เย็นชุ่มฉ่ำชื่นใจ นะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมาเฮ้ยชอบจังเลยน้ำ คนเดียวนะเนี่ยเห็นเนี่ย เดี๋ยวโทรศัพท์มือถือ เมียถือพ่อถือ ใส่ถุงพลาสติกไว้เด้อนะใครมีอยู่เพราะว่าเวลา นะปล่อยน้ำพุทธมนต์เป็นสุญญากาศ มาเต็มที่เลยนะน้ำมนต์ เดี๋ยวมันจะเข้าเครื่องเข้าเครื่องนะ ให้รีบมาเอานะ เพราะว่าเดี๋ยวงานเลิก นะ ถ้าอยากได้แล้วมาเอานะ แล้วงานก็ใกล้จะสิ้นสุดแล้วในพิธีสำคัญ เราก็ไม่กล้าละลาบละล้วง อยากจะเปิดดู มันระเบิดหรือว่าวัตถุมงคลกันแน่วะเนี่ยนะ เพราะว่าถ้าเป็นวัตถุมงคลต้องมาเอาแล้วเนี่ยทุกคน ไหนมาฝากเราก็ยังไม่เห็นมารับเลย
ตามือตา
ไหนนะครับพี่
แล้วน้ำพุทธมนต์ ที่ ไม่รู้ใครเอาไปไหนแล้วอยู่ตรงนู้น ไปในกุฏิแล้ว เจ้าของ เบอร์ ของฝากไปรับถึงกุฏินะอาจารย์โรจน์แกเอาไปไว้ในกุฏิแล้ว นะฮะเบอร์57เชื่อหรือยังนะ เชิญครับเชิญ ขอสัก10 ท่านนะพอ เก็บพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็จะว่างก็จะได้รับ น้ำพุทธมนต์กันเอามา แล้วคณะศิษย์ที่ยังไม่ได้ลงชื่อลงนามเลยนะ ให้มาลง ซีดี รับไปประวัติเรื่องราวของพระอาจารย์60 บาทช่วยค่าในการสร้างซีดีเพราะว่า เขา เอาไปทำแผ่นทำการบันทึกแค่เพียง60 บาทนั่นแหละนะถูกกว่าเรื่องมาแล้วนะใครที่เดินเตะอยู่ฟังชายมึงลบคุยเดี๋ยวลืม ยังไม่ได้ บูชาดอกไม้ขันครูไปเลยรีบเข้าไปนะ อากาศมาแล้วลมมาแล้วเห็นไหมบอกไม่เชื่อ ฟันธงฟันทิ้ง